สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายในเรื่องของการผลิตสุกรซึ่งเป็นเรื่องที่เจ็ดนะครับ ในการผลิตสุกรเนี่ยทุกวันนี้สุกรเองเป็นแหล่งอาหารประเภทเนื้อที่สำคัญของบ้านเรา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเลี้ยงสุกรเนี่ยทำยังไงให้เกิดมีประสิทธิภาพมากที่สุด ทำให้เราสามารถที่เลี้ยงแล้วโดยที่ผู้เลี้ยงเนี่ยสามารถที่จะมีกำไรมากที่สุด นะครับและนี่คือหัวข้อสำคัญของการที่เราจะมาบรรยายวันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของหัวข้อที่บรรยายก็จะมีเรื่องของการผลิตรวมภาพรวมทั้งหมด นะครับ ในเรื่องของประเภทสุกร นะครับ แล้วก็เรื่องของพันธุ์ในสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงในบ้านเราเอง ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง นะครับ รวมถึงการคัดเลือก ที่จะให้ได้พ่อแม่พันธุ์ที่ดี เพื่อที่จะนำไปสู่การเลี้ยงสุกรเป็นสุกรเนื้อหรือสุกรขุนบ้านเรา ให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการเริ่มต้น ในส่วนของการเริ่มต้นการเลี้ยงสุกรเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้ ในเรื่องของการเลี้ยงสุกรก็คือเรื่องของประเภทก่อน นะครับ ประเภทของสุกรเนี่ยบ้านเราเองหรือในโลกเนี่ยเราแบ่งสุกรออกเป็นสามประเภท นะครับ ตามลักษณะของผลตอบแทนที่ที่เราเลี้ยงมานะครับ ในเรื่องของเรื่องของคุณภาพเนื้อ เรื่องของประสิทธิภาพการผลิตลูกนะครับ เรื่องของพันธุกรรม นะครับ เพราะฉะนั้นเราแบ่งประเภทของสุกรออกเป็นสามประเภท นะครับ โดยประเภทแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของประเภทมัน ประเภทมันเนี่ยถ้าถ้าดูรูปร่างเองก็จะเป็นลักษณะของการที่เราเห็นในหมูที่เป็นหมูพื้นเมือง นะครับ บ้านเราเองตามแหล่งต่างๆนะครับ พวกนี้จะเป็นลักษณะของรูปร่างคือจะมีรูปร่างสั้น นะครับ แล้วก็ท้องจะยานหรือท้องจะค่อนข้างที่จะมีลักษณะเป็นกลมเป็นท่อ นะครับ เพราะว่าขาสั้นหัวใหญ่ นะครับ นี่คือรูปร่างของตัวตัวประเภทมัน นะครับ ด้วยด้วยพันธุกรรมของเขาเนี่ยเขาจะสร้างตัว ลักษณะเป็นมัน นะครับมากกว่าเนื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุประสงค์ของการเลี้ยงเป็นเลี้ยงในสมัยก่อนเราเลี้ยงกันเพื่อเป็นเป็นหมูที่เก็บเป็นเขาเรียกเป็นเงินออมสิน นะครับ เพราะฉะนั้นมาเป็นระบบของการเลี้ยงเป็นแบบอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยคุ้ม นะครับ เพราะฉะนั้นในระบบของการเลี้ยงในในหมูที่เป็นประเภทมันเนี่ยก็จะมีจะเห็นในบ้านเราเองก็จะเป็นหมูพื้นเมืองที่เราเรียกกันหลายหลายชื่อหลายหลายพันธุ์ว่าจะเป็นพันธุ์ควายพันธุ์ราชพันธุ์พวง นะครับ หรือที่เรามีพื้นเมืองของเมืองจีนที่ที่มอบให้เราก็คือพันธุ์เหมยซานนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของประเภทหมูที่เป็นประเภทมัน นะครับประเภทที่สองเป็นประเภทเบคอนส่วนใหญ่เป็นหมูที่มาจากต่างประเทศเนื่องจากว่า ข้อดีของหมูที่เป็นประเภทเบคอนเนี่ยเรามีลักษณะของการให้ผลผลิตที่เป็นเนื้อแดงค่อนข้างเยอะ นะครับลำตัวยาว นะครับลักษณะการเจริญเติบโตค่อนข้างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราเองเมื่อเป็นมองในรูปแบบของอุตสาหกรรมเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นนิยมเอาหมูพันธุ์ที่เป็นหมูประเภทเบคอนมานะครับที่เราเห็นก็อย่างเช่นตัวอย่าง Large White Landrace ซึ่งในพันธุ์ต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของหัวข้อต่อไปที่จะพูดเรื่องของตัวอย่างพันธุ์ นะครับประเภทที่สามเป็นประเภทที่เรียกประเภทเนื้อ ประเภทเนื้อเองเนี่ยในในวัตถุประสงค์ของการที่เอามาผลิตนะครับในระบบรูปแบบของอุตสาหกรรมเนี่ยประเภทเนื้อเป็นการที่เราเอาเอาพันธุกรรมที่มีข้อเด่นเรื่องของเนื้อเข้ามาผสมเพื่อปรับปรุงพันธุ์ นะครับเนื่องจากว่าในระบบของการเลี้ยงหมูเนี่ย ผลผลิตที่ได้คือเราได้เนื้อนะครับแต่ว่าด้วยด้วยลักษณะของการที่พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยจะมีความห่วงในเรื่องของสุขภาพพอมองว่าได้รับข้อมูลว่าในเรื่องของมันในเรื่องของไขมันจากสัตว์เนี่ยจะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพ นะครับก็เลยมีการปรับปรุงพันธุ์เพื่อที่จะเอาหมูที่เป็นหมูประเภทเนื้อเพื่อให้ได้เนื้อแดงเยอะๆขึ้นมานะครับอย่างบ้านเราเองที่เราซื้อขายหมูกันหมูมีชีวิตเนี่ย นะครับมันก็จะมีลักษณะของการที่ วัดกันด้วยคุณภาพ นะครับคุณภาพซากคุณภาพเนื้อว่าท่านหมูตัวเนี้ยหมูหมูฟาร์มนี้มีหมูประเภทที่มีเนื้อแดงเยอะๆอันนี้เขาก็จะให้ราคาค่อนข้างสูง นะครับอันนั้นคือเราก็เลยต้องมีการปรับปรุงพันธุ์โดยหมูประเภทนี้นะครับเข้ามาตัวอย่างก็คือประเภทที่เป็นประเภทเนื้อก็คือดูร็อกเจอร์ซี่นะครับพันธุ์แฮมเชียร์พันธุ์เพียเทรนนะครับอันนั้นเป็นประเภทของหมูทั้งสามประเภท นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรียง รวมรวมกันแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเอามาเป็นเลี้ยงนะครับเป็นหมูที่เป็นเลี้ยงในบ้านเราเองก็จะแบ่งเป็นพันธุ์ต่างๆนะครับพันธุ์ที่หมูพันธุ์หมูที่เลี้ยงในประเทศไทย นะครับ พันธุ์หมูหรือพันธุ์สุกรที่เลี้ยงในประเทศไทยเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็นสาม สามกลุ่มนะครับได้แก่พันธุ์กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่เลี้ยงเป็นหมูพื้นเมือง นะครับ เป็นหมูพื้นเมืองนะครับซึ่งตัวพื้นเมืองเองอย่างที่เรียนตั้งแต่ทีแรกว่ามันเป็นหมูกลุ่มที่เป็นเรียกว่าประเภทหมูประเภทมัน นะครับหมูพื้นเมืองเนี่ย นะครับก็จะมีกลุ่มพวกที่เป็นเราเรียกพันธุ์ราชพันธุ์กระโดนนะครับ แล้วกลุ่มที่สองนะครับเป็นพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดจากต่างประเทศเป็นพันธุ์แท้ นะพันธุ์แท้เนี่ยคือเขาได้รับการรับรองว่าขึ้นทะเบียนพันธุ์เป็นพันธุ์แท้ นะครับจากที่มาจากต่างประเทศ นะครับพันธุ์ที่สามก็เป็นพันธุ์ลูกผสมหรือพันธุ์เขาเรียกพันธุ์ไฮบริด นะครับพันธุ์ลูกผสมเนี่ยเราเอามาปรับปรุงสายพันธุ์ในบ้านเราเองหรือปรับปรับปรุงสายพันธุ์จากต่างประเทศแล้วเรานำเข้ามานะครับเพราะนั้นคือกลุ่มของพันธุ์หมูที่เลี้ยงในบ้านเรา นะครับ อันแรกคือพันธุ์หมูหรือพันธุ์สุกรพื้นเมืองนะครับที่เราเห็นก็จะมีลักษณะของการที่บอกแล้วว่ามันมีเรื่องของตัวลำตัวสั้นหัวเล็ก นะครับท้องยาน ส่วนใหญ่อย่างที่เรียนว่ามันไม่มีไม่ไม่เป็นที่นิยมในเรื่องของการค้ายกเว้นในปัจจุบัน ปัจจุบันเองเนี่ยในรูปแบบของการเลี้ยงมีเป้าหมาย นะครับเนื่องจากหมูพื้นเมืองเนี่ยมีไขมันน้อยมีไขมันมากมีเนื้อแดงน้อย นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเนื้อแดงเนี่ยอร่อย นะพอเนื้อแดงอร่อยสิ่งที่ที่เป็นจุดขายก็คือเราเราต้องการพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ของเรา นะครับมีการปีจุดเด่นชูจุดเด่นว่าเนื้อแดงเนี่ยอร่อยที่สุด นะครับเพราะนั้นก็เลยเอาปรับปรุงของหมูพื้นเมืองเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของที่เราเราเราเป้าหมายการเลี้ยงปัจจุบันเนี่ยมีเฉพาะทางนะครับส่วนใหญ่จะไม่ได้เน้นเรื่องของการเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มาก นะครับพันธุ์ที่เห็นพื้นเมืองก็จะเป็นพันธุ์ราชพันธุ์กระโดนพันธุ์ควายพันธุ์เหมยซานอย่างที่เรียน นะครับ ตัวตัว นะครับที่เห็นรูปแบบก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับรูปร่างอันนี้เป็นตัวอย่างของพันธุ์พวงนะครับคือชื่อพันธุ์เนี่ยจะเรียกเรียกตามพื้นพื้นถิ่น นะครับในแต่ละท้องที่ นะครับมีลักษณะแต่ลักษณะจะรูปร่างจะคล้ายๆกันก็คือตัวค่อนข้างสั้นท้องจะยานหรือท้องจะเขาเรียกเป็นกลมเป็นท่อ นะครับตัวไม่ใหญ่มากนะครับนี่เป็นตัวอย่างของหมูที่เป็นหมูพันธุ์พื้นเมือง นะครับอันนี้หมูเป็นกลุ่มที่สองเป็นหมูพันธุ์แท้ที่มาจากต้นกำเนิดจากต่างประเทศนะครับส่วนใหญ่เป็นหมูที่ที่มีต้นกำเนิดจากประเทศแล้วเราเอาเอ่อเข้ามานะครับนำเข้ามาเพื่อมีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้มีข้อเด่นของบ้านเรา นะครับโดยที่มีความความเด่นโดดเด่นในเรื่องของการให้ลูกดกการมีคุณภาพเนื้อที่ดีซากที่ดี นะครับโดยใหญ่ๆโดยส่วนใหญ่ที่เลี้ยงกันก็มีห้า ห้าพัน นะครับก็มี Large White นะครับ Landrace นะครับ Duroc Jersey มีแฮมเชียร์แล้วก็มีเพียเทรน นะครับซึ่งรูปร่างที่ที่ที่เห็นในสไลด์นะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นพันธุ์แรกก็คือพันธุ์ Large White นะครับลักษณะข้อเด่นของเขาก็คือลำตัวเป็นมาตรฐานก็คือมีลำตัวขาวนะครับทั้งลำตัวตลอดลำตัวนะครับหูตั้งกะโหลกใหญ่ นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นรูปร่างของตัว Large White นะครับในส่วนของ Landrace จะมีลักษณะที่ขาวทั้งลำตัวเหมือนกันแต่ความแตกต่างก็คือหูเขาจะปรก นะครับจมูกเล็กหัวเล็ก นะครับแต่ข้อเด่นของตัว Landrace เนี่ยข้อเด่นของเขาคือลำตัวเขาจะยาวกว่าทุกสายพันธุ์ นะครับกว่าทุกพันธุ์เพราะฉะนั้นเนี่ยลำตัวยาวกว่าสายพันธุ์กว่าทุกพันธุ์ก็จะมีข้อเด่นในเรื่องของอาจจะให้ในเรื่องของเบคอนคำว่าเบคอนคือในส่วนของที่เป็นเนื้อที่เป็นเขาเรียกสามชั้น นะครับบ้านเราเรียกกันว่าสามชั้นนะครับเนื้อเนื้อสามชั้นก็จะยาวแล้วก็มีเนื้อสันที่ยาว นะครับนั่นคือข้อเด่นของตัวแลนเลส นะครับในส่วนของที่เป็นพันธุ์ดูร็อกหรือดูร็อกเจอร์ซี่เนี่ยเรียกได้สองอย่างนะครับทั้งดูร็อกและดูร็อกเจอร์ซี่ต้นกำเนิดอยู่ที่สายประเทศอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาซึ่งลักษณะของเขาก็คือเป็นหมูประเภทเนื้อ นะครับข้อดีของเขาคือเราเป็นการเอามาปรับปรุงพันธุ์เพื่อที่ให้สร้างเนื้อแดงให้ได้เยอะขึ้นในระบบของการเลี้ยงหมูขุนเรา นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่นิยมมามาทำเป็นสายพ่อพันธุ์ นะครับเพื่อผลิตลูกที่เป็นหมูขุนหรือสุกรขุน นะครับอีกประเภทอีกอีกพันธุ์หนึ่งก็คือหมูแฮมเชียร์ข้อเด่นของแฮมเชียร์ก็คือมีลักษณะของการที่มีสีดำแต่มีขาวคาดอก นะครับสีอื่นเขาจะมีลักษณะแปลกก็คือในเรื่องของสีขาวทั้งลำตัวตลอดลำตัวดูรอกเองมีสีน้ำตาลจนกระทั่งถึงน้ำตาลเข้ม นะครับตลอดทั้งลำตัวแต่ว่าส่วนของแฮมเชียร์เนี่ยเขาจะมีสีขาวคาดอกนี่คือลักษณะลักษณะพิเศษที่เป็นเฉพาะพันธุ์ของเขา นะครับตัวแฮมเชียร์เองเนี่ยข้อดีของเขาคือมีเนื้อแดงเยอะแต่ด้วยด้วยลักษณะของตัวนี่เป็นตัวเล็กนะครับใหญ่น้อยกว่าหรือเล็กกว่าในส่วนของพันธุ์อื่นๆนะครับที่เป็นประเภทเนื้อด้วยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเอาแฮมเชียร์มานะครับเพื่อพัฒนาให้มีลักษณะของคุณภาพเนื้อหรือคุณภาพซากที่เปอร์เซ็นต์เนื้อแดงที่มันเยอะขึ้นแต่ปัจจุบันเนื่องจากตัวเล็กก็เลย ความนิยมในตลาดก็เลยลดลง นะครับแต่ก็ยังมีเพื่อที่จะเป็นการปรับปรุงพันธุ์ออกมานะครับเพื่อให้หวังที่จะมีเนื้อแดงเยอะๆนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นพันธุ์เพียเทรน นะครับตามตามภาษาชื่อเขาเนี่ยเราอ่านว่าเพียเทรนแต่ว่าด้วยทางพื้นเพของชื่อเนื่องจากเนื่องจากเป็นอยู่ที่ประเทศเบลเยียมนะครับมีลักษณะที่ติดต่อกับทาง ประเทศฝรั่งเศสเพราะนั้นก็เลยทางพื้นเพทางนั้นเขาบางครั้งบางครั้งเขาเรียกว่าเปียแตงนะครับหรือเปียแตง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีของเปียแตงหรือเพียเทรนเนี่ยก็จะมีลักษณะของการที่มีเนื้อแดงเยอะมาก นะครับลักษณะพิเศษก็คือมีสีขาวกับสีดำคล้ายๆเป็นหมูด่าง นะครับเป็นหมูด่างแต่ว่าข้อที่เป็นข้อข้อข้อที่เป็นจุดด้อยของตัวเพียเทรนอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวที่มันมียีนหรือเป็นพันธุกรรมที่เป็นยีนเครียด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมาเจออากาศร้อนมาเจอสภาวะแวดล้อมที่ที่มีความเครียดเกิดขึ้นก็ทำให้สูญเสียได้ง่ายในบ้านเรา นะครับแต่ข้อไปทดแทนในเรื่องของการที่มันมีเนื้อแดงเยอะๆนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นข้อดีแต่ปัจจุบันเองในในประเทศเบลเยียมเองเนี่ยเขามีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้เพียเทรนเป็นมียีนเครียดน้อยลงนะครับหรือหรือที่มีบางครั้งอาจจะเรียกว่าไม่มียีนเครียดเลยแล้วก็มีการกระจายพันธุ์ไปสู่ต่างประเทศ นะครับในบ้านเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะที่เป็นหมูที่เป็นพันธุ์แท้จากต่างประเทศนะครับอีกพันธุ์ที่กลุ่มที่สามก็คือหมูที่เป็นพันธุ์ไฮบริดหรือพันธุ์สังเคราะห์ นะพวกนี้คือการเอาพันธุ์แท้ที่ที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมาผสมพันธุ์กันเองหรือผสมพันธุ์กันตั้งแต่สอง สองพันธุ์ขึ้นไปเพื่อหวังไว้ว่าเอาข้อดีข้อเด่นของแต่ละพันธุ์ออกมานะครับแล้วทำมาเป็นให้เป็นพ่อพันธุ์นะครับโดยส่วนใหญ่จะใช้เป็นพ่อพันธุ์เพื่อที่จะเป็นสายสายที่จะเอาไปใช้ให้กับ ไปผสมกับแม่พันธุ์ นะครับเพื่อให้ได้ผลิตลูกหมูขุนหรือสุกรขุนที่มีความข้อดีคือมีเนื้อแดงเยอะ นะครับเราถึงได้เรียกว่าเป็นพันธุ์ไฮบริดนะครับหรือพันธุ์สุกรสังเคราะห์หรือ synthetic นะครับ breed ซึ่งตัวเนี้ยนะครับมีหลากหลายหลายหลายประเทศที่ทำกันนะครับไม่ว่าจะเป็นซีเกอร์นะครับจากเบลเยียมไม่ว่าจะเป็นแคมเบอร์ของบริษัท พี ไอ ซี นะครับจากต้นตอนนี้ พี ไอ ซี อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับในไทยเองในกรมปศุสัตว์ก็ได้ทำตัวสังเคราะห์พันธุ์สังเคราะห์ขึ้นมาลูกผสมขึ้นมานะครับโดยใช้ชื่อว่าปากช่อง นะครับโดยที่ที่ผลิตที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุ์สัตว์ที่ที่อำเภอปากช่อง นะครับอันนี้เป็นของกรมปศุสัตว์ นะครับมีหลากหลายหลากหลายรุ่นนะครับตั้งแต่ปากช่องหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับปัจจุบันที่มีขายกันในเรื่องของเป็นเป็นปากช่องห้า นะครับข้อเด่นก็เรื่องของเนื้อแดง นะครับในรูปแบบที่ให้มาที่จะเห็นได้เป็นรูปนี้คือรูปของปากช่องก่อนหน้านี้คือปากช่องสายพันธุ์ปากช่องสี่ นะครับที่กรมปศุสัตว์ผลิตขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นพันธุ์ของหมูทั้งหมดนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเมื่อเราได้ได้ทราบเรื่องพันธุ์แล้วสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการคัดเลือกพันธุ์ทำไงให้ได้ลูกที่ดีเป็นหมูขุนที่มีคุณภาพโตเร็วนั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญคือต้องหวังไว้ว่าเราต้องได้พ่อแม่พันธุ์ที่ดี นะครับปัจจัยของการที่จะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีก็ต้องมีการคัดเลือกนะครับเพราะฉะนั้นในการคัดเลือกสายพันธุ์หรือคัดเลือกพันธุ์เนี่ย นะครับสิ่งที่เรามีเป้าหมาย นะครับในเรื่องของการที่จะได้พันธุ์ที่ดีก็คือเรื่องของการที่ได้ลูกสุกรหรือตัวสุกรเองที่มีลักษณะดีทั้งลูกแล้วก็ทั้งพ่อแม่พันธุ์ นะครับเมื่อพ่อแม่พันธุ์ที่ดีเราก็ได้หวังไว้ว่าจะได้ลูกที่มีความสมบูรณ์นะครับมีความข้อโดดเด่นต่างๆออกมาแสดงออกมาโดยรับจากพ่อแม่ นะครับได้สุกรที่มีความสมบูรณ์แข็งแรง นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของการคัดเลือกให้ได้พันธุ์ที่ดีเนี่ยเรามีวิธีการก็คือเรื่องของการคัดเลือกลักษณะสองอย่างก็คือลักษณะจากลักษณะภายนอก นะครับแล้วก็คัดเลือกจากสมรรถภาพการผลิต นะครับลักษณะของการคัดเลือกจากลักษณะภายนอกนะครับมันมีสิ่งที่เราดูก็เรื่องของ ลักษณะของที่เรามองง่ายๆก็คือพันธุ์แต่ละพันธุ์เขามีข้อกำหนดอย่างไร นะครับพ่อแม่พันธุ์ก็ควรที่จะมีลักษณะถูกต้องตามสายพันธุ์หรือพันธุกรรมตรงนั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะถูกต้องตามพันธุ์อย่างเช่น Large White ต้องขาวนะครับทั้งลำตัวอาจจะมีอนุโลมได้บ้างนะครับอย่าง Large White Landrace เนี่ยเขาอนุโลมให้มีจุดดำได้เล็กน้อย นะครับแต่ถ้าเอาถูกต้องจริงๆต้องขาวปลอดทั้งหมด นะครับ Large White หูตั้ง นะครับมีกระดูกใหญ่นะครับในส่วนของขาแข็งแรงนั่นคือลักษณะถูกต้องตามสายพันธุ์ นะครับมีขาแข็งแรงนะครับมีสุขภาพดีไม่มีอาการเจ็บป่วยนะครับมีเต้านมที่ดี นะครับเพราะว่าเต้านมเป็นหัวใจสำคัญของการที่อาหารชนิดแรกของลูกที่ได้รับจากแม่นะครับนั่นคือเต้านมถ้าเต้านมดีลูกน่าจะสันนิษฐานได้ว่าลูกน่าจะมีความสมบูรณ์นะครับเพราะได้อาหารที่สมบูรณ์จากแม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเต้านมโดยโดยลักษณะของการคัดเลือกเนี่ยถ้าเป็นหมูเขาเรียกแบ่งเป็นสองอย่างก็คือหมูที่มีสีขาวปลอด นะครับด้วยพันธุกรรมของหมูขาวจะมีลักษณะของการให้ลูกดกเพราะฉะนั้นก็เลยหวังไว้ว่าต้องมีเต้านมให้เพียงพอกับลูกก็คือต้องมีเต้านมที่มากขึ้นกว่าหมูที่เป็นหมูสี นะครับหมูสีก็คือพวกดูรอกพวกแฮมเชียร์เพียเทรน นะครับพวกนี้เป็นหมูประเภทเนื้อซึ่งให้ลูกไม่เยอะมากเท่าในส่วนของหมูที่เป็นประเภทเบคอนหรือหมูขาว นะครับเพราะฉะนั้นเต้านมที่เป็นมาตรฐานถ้าเป็นหมูหมูขาวเนี่ยนะครับเขาจะมีอย่างน้อยไม่ควรสิบไม่น้อยกว่าสิบสี่เต้าที่สมบูรณ์ นะครับก็คือข้างละเจ็ดเต้านะครับถ้าเป็นหมูสี ต้องมีเต้านมไม่น้อยกว่าสิบสองเต้าเห็นว่ามันเล็กกว่านิดนึงน้อยกว่านิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าเต้านมจะต้องเป็นเต้านมที่สมบูรณ์ไม่บอดหัวนมไม่บอดหัวนมไม่เสีย นะครับมีความลักษณะเป็นรูปทรงของเต้านมที่สมบูรณ์นั่นคือลักษณะของการที่เป็นมาตรฐานในการคัดเลือกเต้านม นะครับแล้วก็อวัยวะเพศอวัยวะเพศนี่มีความสำคัญเพราะว่าเป็นส่วนที่อย่างเพศเมียเองในส่วนของตัวระบบสืบพันธุ์เป็นสิ่งที่เป็นตำแหน่งที่เราจะจะมีมีการผสมพันธุ์ให้ได้เกิดลูกขึ้นมานะครับในเพศเมียเองเราดูจากอวัยวะเพศนะครับดูจากภายนอกหวังไว้ว่า อวัยวะเพศที่แสดงออกมาจากข้างนอกเนี่ยจะสื่อไปถึงระบบสืบพันธุ์ที่สมบูรณ์นะเพราะนั้นอวัยวะเพศจะต้องไม่ใหญ่ จนเกินไปเพราะมองว่าถ้าใหญ่อาจจะมีการติดเชื้อนะครับมีการติดเชื้อจากเชื้อโรคหรือปัจจัยต่างๆหรือมีปัญหาทำให้ไม่สามารถตั้งท้องได้หรือไม่เล็กจนเกินไป นะครับเพราะถ้าเล็กเกินไปก็จะมองไว้ว่าระบบสืบพันธุ์อาจจะพัฒนายังไม่สมบูรณ์เต็มที่ นะครับในส่วนของสุกรเพศผู้นะครับหรือพ่อพันธุ์เองเนี่ยต้องมีลูกอัณฑะทั้งสองลูกที่ใกล้เคียงกันไม่ใหญ่จนเกินไปและไม่เล็กจนเกินไปนะเพราะเรียกการสมส่วน นะครับเพราะอัณฑะนี่จะเป็นแหล่งของการผลิตตัวตัวอสุจิ นะครับในส่วนของตัวลูก นะในส่วนของตัวขานะครับสิ่งที่เราจะได้มาก็คือเรื่องของการคัดเลือกตามลักษณะ นะครับขาโดยโดยส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นการคัดเลือกจากขาที่มีลักษณะคือยืนยืนมั่นคงนะครับขาไม่บิดไม่เบี้ยวไม่งอนะครับมีการยืนเต็มกีบเพราะหมูเป็นสัตว์กีบคู่นะครับไม่ให้ยืนเต็มแบบยืนเรายืนเต็มกีบเลยนั่นคือความมั่นคงของขา นะครับเพราะขาเองเนี่ยจะมีความสำคัญในเรื่องของการทั้งเรื่องของการผสมพันธุ์เรื่องของการรีดน้ำเชื้อในเพศเมียเองต้องมีการใช้ขาในการที่จะยืนนะครับในการที่เลี้ยงลูกถ้าในช่วงของการเลี้ยงลูกถ้าขาไม่ดีมันจะส่งผลไปเรื่องของสุขภาพการกินอาหารไม่ได้นะครับการป่วยต่างๆนั่นคือมีความจำเป็นในการที่จะคัดเลือกจากขาเป็นอันดับต้นๆนะครับในส่วนของเต้านมเองนะครับจะมีลักษณะของที่เห็นจากรูปก็คือลักษณะของการที่มีเต้านมที่สมบูรณ์มีรูปทรงของของของนมนะครับทั้งหัวนมทั้งเต้านมที่สมบูรณ์ นะครับในส่วนของอวัยวะเพศอย่างที่ภาพที่เห็นนะครับภาพตรงกลางจะเป็นลักษณะของการที่มีอวัยวะเพศปกตินะครับทางขวามือนี่จะใหญ่เกินไปทางซ้ายมือก็จะเล็กเราดูจากลักษณะของการเทียบกับลำตัว นะครับนั่นคือความสมส่วนของตัวอวัยวะเพศ นะครับในส่วนของลูกอัณฑะเอง นะครับลูกอัณฑะเองจะเห็นจากภาพก็จะมีลักษณะของความที่มีความสมส่วนหรือสมดุลกันนะครับเมื่อมองกับลำตัวจะเห็นได้ว่าทั้งสองข้างเนี่ยมีขนาดใกล้เคียงกัน นะครับอาจจะไม่ตรงเท่ากันเป๊ะเลยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือมีขนาดใกล้เคียงกันไม่แตกต่างกันจนกระทั่งมองเห็นได้ชัดเจนมาก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอัณฑะใหญ่เกินไปจะมีปัญหาเรื่องของการอักเสบการติดเชื้อซึ่งจะมีผลกระทบต่อการสร้างตัวอสุจิ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ดูนะครับเมื่อเราเห็นคัดเลือกต่างๆแล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือเรื่องของหลักในการที่จะคัดเลือก นะครับโดยสรุปก็คือเรื่องของการมองภาพให้ชัดเจนต้องเห็นนะครับระยะยืนห่างพอสมควรได้เห็นนะครับมองเห็นภาพว่าไอ้ตัวเนี้ยได้เห็นทั้งตัวว่าอัณฑะเป็นยังไงอวัยวะเพศเพศเมียเป็นยังไงเต้านมเป็นยังไงขาเป็นยังไงนะครับก็คือยืนห่างพอสมควรให้เห็นได้ชัดทั้งตัว นะครับแล้วก็ทำอย่าง อย่างไม่รีบร้อนนะครับพูดง่ายๆก็คือเราต้องไหนไหนไหนจะคัดลูกคัดพ่อหมูที่ได้ผลิตลูกให้ได้ดีๆแล้วเนี่ยใช้เวลากับตัวการพิจารณาให้คุ้มค่าที่สุด นะครับแต่ว่าไม่นานเกินไปเพราะเดี๋ยวเกิดความเครียดกับตัวตัวหมูด้วยนะครับเราพิจารณาลักษณะต่างๆที่ที่ได้กำหนดมานะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดของน้ำหนักตัวความสัมพันธ์ของอายุ นะครับเรื่องความผิดปกตินะครับของเรื่องของขาเรื่องของสิ่งที่มีผลกระทบ นะครับลักษณะของความผิดปกติที่ชัดเจนนะครับอย่างหัวนมพิจารณาเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดนะครับ ความผิดปกติที่เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับในเรื่องของตัว ที่ไม่ควรที่จะมาอย่างเช่นนะครับอันแรกก็คือเรื่องของไส้เลื่อน นะพวกนี้สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้หรืออาจจะเกิดจากเรื่องของความผิดปกติจากการจัดการได้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่มันถ่ายทอดผ่านทางพันธุกรรม สามารถถ่ายทอดจากพ่อจากแม่สู่ลูกได้นะครับไส้เลื่อนที่สะดือนั่นคือไส้ไปกองไว้หรือไส้มันหลุดออกมาจากตัวช่องเปิดนะครับอันนี้เป็นไส้เลื่อนจากถุงอัณฑะ นะครับอันนี้เป็นไส้ที่ที่อันนี้คือลูกอัณฑะไม่ออกมานะครับปกติสุกร เพศผู้จะมีอัณฑะสองลูก นะครับอันนี้ที่เห็นมีลูกเดียวอีกลูกหนึ่งยังอยู่ในช่องท้องซึ่งมีปัญหาในการที่จะต้องตัดถ้าสมมติเวลาที่เป็นหมูขุนหรือสุกรขุนเนี่ยจะมีความจำเป็นต้องผ่าตัดทำทำเอาลูกอัณฑะออกไม่งั้นจะเกิดมีผลกระทบต่อคุณภาพเนื้อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดตรงนี้ค่อนข้างยาก นะครับเกิดเสี่ยงเรื่องของการสูญเสียได้นะครับเพราะฉะนั้นถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ นะครับลักษณะอีกอันหนึ่งก็คือหมูที่ไปมีกีบเกินนะครับเขาเรียกหมูเก้ากีบนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ บางครั้ง นะครับมันมีผลกระทบต่อการจำหน่ายด้วยนะครับเพราะสมัยก่อนเขามีผลกระทบกับเรื่องของของ ความเชื่อ นะครับหมูเก้ากีบหมูกระเทยเนี่ยทำให้เกิด รางไม่ดีประมาณนี้ นะครับเพราะนั้นพวกนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ถ้าเกิดแบบนี้คัดทิ้งไม่ควรเอามาใช้ นะครับเพราะนั้นอีกเรื่องแบบเรื่องจากลักษณะของภายนอกที่เราเราคัดเลือกแล้วเนี่ยจะมีลักษณะของการคัดเลือกจากสมรรถภาพการผลิตจากภายนอกโดยพันธุ์ประวัติต่างๆนะครับเรื่องของ อัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ยนะครับจากที่เห็นในสไลด์ก็จะมีเรื่องของการคำนวณโดยอัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ยคิดจากน้ำหนักตัวในการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเมื่อเทียบกับจำนวนวันที่เลี้ยง นะครับน้ำหนักตัวที่ดีอัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ยที่ดีก็สามารถคิดว่าหรือคาดว่าน่าจะถ่ายทอดไปสู่ลูกทำให้ลูกมีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีประสิทธิภาพการเปลี่ยนอาหารเป็นน้ำหนักตัวนะครับหรือถ้าเราภาษาอังกฤษเรียก feed conversion ratio หรือ เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี อาร์ ดังนั้นตรงนี้จะเป็นความคุ้มค่าในการที่เปลี่ยนอาหารกินอาหารน้อยแต่เพิ่มเป็นน้ำหนักตัวได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้ก็คืออาหารที่กินต่อน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น นะครับพวกนี้ลักษณะทางลักษณะการที่ข้อมูลต่างๆนี้สามารถที่จะถ่ายทอดจากพ่อไปสู่ลูกหรือแม่จากสู่ลูกได้นะลักษณะการสืบพันธุ์คือลักษณะของการที่มีความเป็นแม่ที่ดีนะครับมีการให้ลูกดกนะครับมีการเลี้ยงลูกเก่งนั่นคือสิ่งที่เราคาดว่าที่จะมีผลกระทบตรงไปถึงลูกได้ในส่วนของคุณภาพซากนะครับอย่างที่เรียนว่าเรื่องของซากเองหวังไว้ว่าจากพ่อจากแม่จะสู่ลูกได้ นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เป็นคุณภาพซากที่เราสำคัญคือเราต้องมีเครื่องมือในการวัดนะครับในสมัยก่อนเราต้องทำให้หมูตายก่อนนะครับหรือจะวัดได้แต่ปัจจุบันเรามีเครื่องมือนะครับในการวัดของคุณภาพซากว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมัน ความหนาไขมันสันหลังเปอร์เซ็นต์เนื้อแดงนะครับแล้วก็ในรูปแบบของพื้นที่หน้าตัดเนื้อสันปัจจุบันเรามีเครื่องมือแล้วสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากเครื่องมือตัวนี้ได้นะครับอันนี้เครื่องที่ภาพที่เห็นคือเครื่อง Real Time Ultrasound นะครับเราสามารถที่คำนวณออกมาได้ว่ามีเปอร์เซ็นต์เนื้อแดงเท่าไหร่ได้นะโดยคัดเลือกอีกสุดท้ายก็คือเรื่องของคัดเลือกโดยการใช้ค่าดัชนีเป็นการเอาค่าทั้งหมดมารวมกันนะครับโดยแต่ละสถานีหรือแต่ละศูนย์วิจัยหรือศูนย์ปรับปรุงพันธุ์เนี่ยคิดสูตรโดยเอาค่าต่างๆที่มีค่าความสำคัญว่าจะเป็นอัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ยประสิทธิภาพการเปลี่ยนอาหารเป็นน้ำหนักตัวคุณภาพซากต่างๆมาคิดเป็นสูตร นะครับแล้วคิดเป็นค่าดัชนีขึ้นมาโดยที่เป็นมีความสำคัญต่อในเรื่องของการที่มองจากค่าตัวนั้นแล้วสามารถที่จะเอามาคัดเลือกนะครับในการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์เพื่อหวังว่าที่จะให้สูตรตรงนี้นะครับได้พ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะครับนั่นคือค่าทั้งหมด นะครับที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยหวังไว้ว่าที่จะได้พ่อแม่พันธุ์ที่ดีเพื่อหวังจะถ่ายทอดไปสู่ลูกให้ได้เป็นลูกที่ได้เป็นหมูขุนหรือหมูเนื้อที่เราเลี้ยงกันในปัจจุบันให้ได้คุณภาพดีที่สุดเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับเรื่องของปัจจัยที่จะทำให้เกิดการผลิตสุกรหรือการเลี้ยงสุกรให้ประสบความสำเร็จที่สุดเนี่ยขั้นต้นเลย นะครับในเรื่องของการที่เราจะผลิต ตัวสุกรหรือตัวหมูที่ให้มีประสิทธิภาพต้องเริ่มต้นจากพื้นฐาน นะพื้นฐานเริ่มต้นอันแรกนี่มันเป็นปัจจัยแรกเลยก็คือเรื่องของพันธุ์หรือพันธุกรรม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจัดหาพันธุ์เริ่มต้นที่มีคุณภาพดี มันจะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราต่อยอดไปจนกระทั่งถึงเรื่องของการจัดการ นะครับการจัดการถ้าพันธุกรรมที่ดีการจัดการก็จะง่ายขึ้น นะครับเพราะเริ่มต้นจากการที่เรามีพันธุกรรมที่เป็นจุดกำเนิดที่มีคุณภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็นดั้งเดิมนะครับเนื่องจากพันธุกรรมเองเนี่ยในบ้านเรามีความหลากหลาย นะครับเพราะว่าพื้นฐานเราหรือเริ่มตุดเริ่มต้นของการเลี้ยงหมูเนี่ยเราส่วนใหญ่นะครับเราเป็นการเอานำหมูจากพันธุ์ที่เป็นพันธุ์แท้จากต่างประเทศเข้ามาเลี้ยง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของพันธุกรรมกำเนิดของต่างประเทศที่เราเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นยุโรปนะเป็นประเทศยุโรปซึ่งมีมีความแตกต่างกับบ้านเราค่อนข้างเยอะด้วยตัวตัวหมูเองเนี่ยมีความพิเศษก็คือเป็นเป็นสัตว์ที่ไม่มีไม่มีต่อมเหงื่อเพราะฉะนั้นพอมาเจอสภาพแวดล้อมที่เป็นอากาศร้อนชื้นและค่อนข้างอบอ้าวแบบบ้านเราเนี่ยในบางช่วงจังหวะก็จะทำให้เกิดเกิดเรื่องของปัญหาได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยมันมีมันมีข้อที่เราจะต้องคำนึง นะครับในเรื่องของลักษณะความดีเด่นหรือความที่ลักษณะของการที่เราใช้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่ ความหลากหลายตัวพันธุกรรมเองถ้าเราเลือกพันธุกรรมค่อนข้างหลากหลายเยอะ นะครับมันก็จะเป็นปัญหาทำให้เราไปปัญหาเรื่องของการจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เลือกพันธุกรรมเองในเรื่องของว่าจะสิ่งลักษณะภายนอกนะครับหรือความความถูกต้องทางพันธุกรรมเองแล้วเนี่ยความหลากหลายตัวนี้ก็เป็นข้อคำนึงอีกอย่างหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบ้านเราเองเนี่ยการเลี้ยงหมูที่มีพันธุกรรมที่ดีนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำไปนำไปสู่การความประสบความสำเร็จได้ นะครับเพราะว่าพันธุกรรมเนี่ยอย่างที่ที่เรียนว่ามันมีความหลากหลายนะครับมีเรื่องของสายพันธุ์ที่เขาใช้คำว่าสายพันธุ์บางประเทศมีการปรับปรุงพันธุกรรมเรียกว่าให้มีความแตกต่างกันในแต่ละแต่ละชนิดนะครับอย่างเช่นพันธุ์ลัชไวท์เองเขาจะใช้คำว่าสายพันธุ์ลัชไวท์จากสายพันธุ์จากอเมริกาลัชไวท์สายพันธุ์จากอังกฤษลัชไวท์สายพันธุ์จากเบลเยียมจากเดนมาร์กนั่นคือความแตกต่างของสายพันธุ์นะครับลองพิจารณาในส่วนของพันธุกรรมว่าบ้านเราเองหรือในฟาร์มของเราเองนะครับมีความเหมาะสมต่อพันธุกรรมที่เป็นสายจากสายประเทศไหน นะครับนั่นคือข้อที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพราะว่าแต่ละประเทศอย่างเช่นเดนมาร์กเองข้อเด่นของเขาในเรื่องของการที่จะมีความเด่นในเรื่องของการให้ลูกซึ่งก็ต้องมีการแลกกันมาด้วยการให้อาหารที่มีคุณภาพมีการจัดการที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่มีความสำคัญพวกนี้เพราะฉะนั้นนั่นคือความสำคัญของพันธุกรรมและการคัดเลือกพันธุ์ที่จะมีผลต่อกระทบต่อการผลิตสุกร ครับ